อีเธอร์บทที่ 6 เรือของชาวเจเร็ดถูกลมพัดไปยังแผ่นดินที่สัญญาไว้ ผู้คนสรรเสริญพระเจ้าในพระคุณความดีของพระองค์ พวกเขากำหนดให้โอไรฮาเป็นกษัตริย์เหนือพวกเขา เจเร็ดและพี่ชายท่านตาย และบัดนี้ข้าพเจ้าโมโรนายเริ่มเขียนบันทึกของเจเร็ดและพี่ชายท่านต่อไป เพราะเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นหลังจากพระเจ้าทรงเตรียมก้อนหินเหล่านั้น ซึ่งพี่ชายของเจเร็ดนำขึ้นไปบนภูเขาแล้ว พี่ชายของเจเร็ดลงมาจากภูเขา และนำก้อนหินใส่ในพาหนะทั้งหลาย ซึ่งเตรียมไว้ ก้อนหนึ่งที่หัวกับท้ายของพาหนะ และดูเถิดมันให้แสงสว่างแก่พาหนะ และดังนี้พระเจ้าทรงทำให้ก้อนหินส่องแสงในความมืด เพื่อให้แสงสว่างแก่ชายหญิงและเด็ก เพื่อพวกเขาจะไม่ข้ามผืนน้ำอันกว้างใหญ่ในความมืด และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เมื่อพวกเขาเตรียมอาหารทุกอย่างแล้ว เพื่อโดยการนั้นพวกเขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้บนผืนน้ำ และอาหารสำหรับฝูงสัตว์เลี้ยงและฝูงสัตว์ใหญ่ของพวกเขาด้วย และสัตว์ป่าหรือสัตว์ หรือสัตว์ปีกชนิดใดก็ตามที่พวกเขาจะเอาไปด้วย และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เมื่อพวกเขาทำสิ่งทั้งหมดนี้แล้ว พวกเขาก็ลงไปในพาหนะหรือเรือของตน และออกทะเลไป โดยมอบตนไว้กับพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของตน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าทรงให้เกิดลมแรงพัดอยู่เหนือผิวน้ำ ไปสู่แผ่นดินที่สัญญาไว้ และดังนั้นพวกเขาจึงถูกสายลมส่งให้โยนอยู่บนยอดคลื่นแห่งท้องทะเล และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาถูกฝังอยู่ในห้วงลึกของทะเลหลายครั้ง เพราะคลื่นภูเขาซึ่งซัดใส่พวกเขา และพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงและน่าสะพรึงกลัว ซึ่งเกิดเพราะความรุนแรงของลม และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เมื่อพวกเขาถูกฝังอยู่ในห้วงลึก ไม่มีน้ำทำอันตรายพวกเขาได้เลย พาหนะของพวกเขาแน่นหนาเหมือนกับชาม และมันแน่นหนาเหมือนกับเรือของโนอาห์ด้วย ฉะนั้นเมื่อพวกเขาถูกน้ำมากมายล้อมรอบ พวกเขาร้องทูลพระเจ้า และพระองค์ทรงนำพวกเขาขึ้นมาอยู่บนผืนน้ำอีก และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ลมไม่เคยหยุดพัดไปยังแผ่นดินที่สัญญาไว้ ขณะที่พวกเขาอยู่บนผืนน้ำ และดังนั้นสายลมจึงส่งพวกเขาให้แล่นไปเบื้องหน้า และพวกเขาร้องสรรเสริญพระเจ้า แท้จริงแล้วพี่ชายของเจเร็ดร้องสรรเสริญพระเจ้า และท่านน้อมขอบพระทัยและสรรเสริญพระเจ้าตลอดทั้งวัน และเมื่อกลางคืนมาถึง พวกเขาก็ไม่หยุดสรรเสริญพระเจ้า และสายลมจึงพัดพวกเขาไป ดังนี้ และไม่มีอสูรทะเลจะทำให้พวกเขาอับปางได้ ทั้งปลาวาฬก็ทำให้พวกเขาเสียหายไม่ได้ และพวกเขามีแสงสว่างอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่เหนือน้ำหรือใต้น้ำ และสายลมจึงพัดพวกเขาไป ดังนี้ 344 วันบนผืนน้ำ และพวกเขาขึ้นฝั่งแผ่นดินที่สัญญาไว้ และเมื่อพวกเขาย่างเท้าลงบนฝั่งของแผ่นดินที่สัญญาไว้ พวกเขาน้อมกายลงบนผืนแผ่นดิน และนอบน้อมถ่อมตนต่อพระพักตร์พระเจ้า และหลั่งน้ำตาแห่งปิติต่อพระพักตร์พระเจ้า เพราะความอเนกอนันต์แห่งพระเมตตาอันละเอียดอ่อนของพระองค์ที่มีต่อพวกเขา และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาออกไปบนผืนแผ่นดิน และเริ่มทำไร่ไถนา และเจเร็ดมีบุตร4 คน และพวกเขามีชื่อว่าเจคอม และกิลกา และเมฮา และโอไรฮา และพี่ชายของเจเร็ดให้กำเนิดบุตรและธิดาด้วย และเพื่อนของเจเร็ดและพี่ชายท่านมีจำนวนประมาณ 22 คน และพวกท่านให้กำเนิดบุตรและธิดาก่อนมาถึงแผ่นดินที่สัญญาไว้ด้วย และฉะนั้นพวกเขาเริ่มมีมากขึ้น และพวกเขาได้รับการสอนให้เดินอย่างถ่อมตนต่อพระพักตร์พระเจ้า และพวกเขาได้รับการสอนจากเบื้องบนด้วย และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาเริ่มกระจายออกไปตามผืนแผ่นดิน และขยายเผ่าพันธุ์ และทำไร่ไถนา และพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นในแผ่นดิน และพี่ชายของเจเร็ดเริ่มชรา และเห็นว่าในไม่ช้าจะต้องลงไปสู่หลุมศพ ดังนั้นท่านจึงกล่าวแก่เจเร็ดว่า ให้เรารวบรวมผู้คนของเรา เพื่อเราจะนับจำนวนพวกเขา เพื่อเราจะรู้จากพวกเขาว่า พวกเขาจะปรารถนาสิ่งใดจากเรา ก่อนเราลงไปสู่หลุมศพของเรา และผู้คนมารวมกันตามนั้น บัดนี้จำนวนบุตรและธิดาของพี่ชายของเจเร็ดมีอยู่ 22 คน และจำนวนบุตรและธิดาของเจเร็ดมีอยู่ 12 คน โดยที่เขามีบุตร 4 คน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกท่านนับจำนวนผู้คนของพวกท่าน และหลังจากนับจำนวนพวกเขาแล้ว พวกท่านแสดงความปรารถนาต่อพวกเขาถึงสิ่งที่ต้องการให้คนเหล่านั้นทำก่อนที่พวกท่านจะลงไปสู่หลุมศพของพวกท่าน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ผู้คนปรารถนาต่อพวกท่านว่า พวกท่านควรเจิมบุตรคนหนึ่งของพวกท่านขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองผู้คน และบัดนี้ดูเถิด นี่เป็นที่โศกเศร้าสำหรับพวกท่าน และพี่ชายของเจเร็ดกล่าวแก่คนเหล่านั้นว่า สิ่งนี้จะนำไปสู่การเป็นเชลยโดยแน่แท้ แต่เจเร็ดกล่าวแก่พี่ชายของท่านว่า จงปล่อยให้พวกเขามีกษัตริย์เถิด และฉะนั้นเขาจึงกล่าวแก่คนเหล่านั้นว่า ท่านจงเลือกกษัตริย์จากบรรดาบุตรของเรา แม้คนที่ท่านต้องการ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาเลือกแม้บุตรคนแรกของพี่ชายของเจเร็ด และชื่อของเขาคือเพแกก และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เขาปฏิเสธและไม่ยอมเป็นกษัตริย์ของพวกเขา และผู้คนอยากให้บิดาบีบคั้นเขา แต่บิดาของเขาไม่ยอม และท่านสั่งคนเหล่านั้นว่า พวกเขาไม่ควรบีบบังคับใครให้เป็นกษัตริย์ของตน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาเลือกน้องชายทั้งหมดของเพแกก และคนเหล่านั้นก็ไม่ยอม และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ทั้งพวกบุตรของเจเร็ดก็ไม่ยอม แม้ทุกคนนอกจากคนเดียว และโอไรฮาได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์เหนือผู้คน และเขาเริ่มปกครอง และผู้คนเริ่มรุ่งเรือง และพวกเขากลับร่ำรวยยิ่ง และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือเจเร็ดตาย และพี่ชายท่านด้วย และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ โอไรฮาเดินอย่างถ่อมตนต่อพระพักตร์พระเจ้า และจดจำว่าพระเจ้าทรงกระทำสิ่งยิ่งใหญ่เพียงใดสำหรับบิดาของเขา และสอนผู้คนของเขาด้วยว่า พระเจ้าทรงกระทำสิ่งยิ่งใหญ่เพียงใดสำหรับบรรพบุรุษพวกเขา